เพราะสุขภาพเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ก็สามารถเป็นนักสื่อสารด้านสุขภาพได้ สสส สานพลังภาคีเครือข่าย ปั้นคนรุ่นใหม่ให้เป็นนักสื่อสารสุขภาพ เพื่อลดพฤติกรรมเสี่ยง การสูบบุหรี่ไฟฟ้า อุบัติเหตุทางท้องถนน และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในเด็กและเยาวชน นำร่อง 4 จังหวัด ได้แก่ อุบลราชธานี นครศรีธรรมราช ระยอง และนนทบุรี
ยุวอสมนะครับเป็นอาสาสมัครด้านสุขภาพที่เป็นเยาวชนนะครับ ก็จะได้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาเรื่องการสื่อสารว่าทำยังไงเขาจะไปช่วยสื่อสารเรื่องสุขภาพได้ดี GenH ของเรานี่ตัว H ที่แปลว่า Health หรือสุขภาวะเนี่ยเราแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับว่าถ้าน้องๆมาเรียนรู้อันนี้ อันแรกก็คือ Health Communicator ก็แปลว่าเขาเป็นผู้สื่อสาร อันที่ 2 ก็คือ Health Creator เป็นผู้ผลิตสื่ออะไรต่างๆ ที่เป็นด้านสุขภาพได้ และสุดท้ายคือ Health Influencer นะครับก็คือเป็นผู้ที่จะสื่อสารออกไปแล้วมันมีอิทธิพลกับการรับรู้ของคนอื่นๆทำให้ดูแลสุขภาพกันครับ